สวัสดีครับ ผมวิรัต ธนแพทย์ครับ หรือหลัวร้อยเอ็ดครับ วันนี้ผมมา test รถ อาร์ เอ็ม แซด สองร้อยสิบ ปี สองพันสิบหก ครับ ที่สนามจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ที่บ้านผมเองครับผม การสตาร์ทเครื่องยนต์ถ้าเทียบกับปีที่แล้วผมรู้สึกว่ามันเบาขึ้นนะ แล้วแล้วง่ายขึ้นกว่าปีที่แล้วพอสมควรอยู่ครับ เท่าที่ลองดู กำลังเครื่องยนต์ ต้นกับกลางดีนะครับ ตอนนี้เท่าที่ลอง ครับ ต้นกับกลางดีแล้วก็รู้สึกว่า คือผมรู้สึกว่ามันขี่ดีกว่าปีที่แล้ว ด้วยความที่ว่า ปีที่แล้วผมไปลองที่เขาค้อเนาะ แล้ววันนี้มันสนามตัวเองค่อนข้างจะเป็นทรายนิดนึง ซึ่งผมถนัดมากกว่า นั่นจะเป็นอาจอาจเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเครื่องยนต์ตัวนี้ครับสำหรับปีนี้ น้ำหนักรถ คือตอนนี้ผมมาขี่สองจังหวะเยอะขึ้นนะครับ นี่เป็นครั้งแรกในหลายๆเดือนที่ผมจับสี่จังหวะ ซึ่งก็รู้สึกว่ามันหนัก มันหนักพอสมควรอยู่ที่ผมขี่ ส่วนการเลี้ยวเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากสำหรับโมเดลนี้ นะครับ มันรู้สึกว่าเลี้ยวง่าย จากที่ผมขี่สนามทรายครั้งแรกตรง ตรงที่เรายังไม่ได้รดน้ำ ผมก็ยังรู้สึกว่าขี่ได้ smooth ดี แล้วพอรดน้ำมันก็โอเคขึ้น นะครับ ปกติเนี่ยถ้าขี่สนามทรายเยอะๆเนี่ย ขาผมสั้นเนี่ยผมจะเข้าโค้งไม่ค่อยได้เลย แต่ อาร์ เอ็ม คันนี้ให้ความรู้สึกที่ดีมากในองศาเลี้ยวนะครับ ตอนนี้ โช้คหน้าโช้คหลังยังเป็นสไตล์เดิมๆเหมือนปีที่แล้วก็คือความรู้สึกก็คือแข็งกระด้าง นะครับ แต่วันนี้คือโชคดี ที่เผอิญช่างเก้ว จากอำนาจเจริญแกมาร่วมมาร่วมดูด้วยวันนี้ ก็เลยให้ช่างเก้วปรับเซ็ตโช้คให้ ซึ่ง sag ที่มาตอนแรกนี่ standard คือ สามสิบแปด ปอนด์นะครับ ตอนนี้ก็ ที่ลอง test ดูก็ค่อยๆปรับลงทีละสองปอนด์สองปอนด์ตอนนี้คือมาเซ็ตลงตัวที่ สามสิบ ปอนด์สำหรับผมน้ำหนัก ห้าสิบหก กิโลกรัมนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคขึ้นครับ โช้คหลังก็ ก็ปรับลงอีก พอสมควรครับ ก็ยังโอเคอยู่ครับตอนนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ปรับค่าแข็งอ่อนตอนนี้ ปรับแต่ค่า sag อย่างเดียวครับตอนนี้ ผมไม่รู้นะว่า อาร์ เอ็ม ปีเนี้ย หลายๆปีมาเนี่ยที่มันเป็นโมเดลเนี้ยผมรู้สึกว่ามันมันเข้ากับรูปร่างของผมดี นี่คือสิ่งที่ผมชอบในส่วนหนึ่งนะครับ การ์ดโช้คหน้า อาร์ เอ็ม นี่ผมน่าเบื่อมากเลยทรงเนี้ย เมื่อไหร่คุณจะเปลี่ยนสักทีก็ไม่รู้ แล้วจริงๆโมเดล สิบหก เนี่ยหลายๆคนหวังนะครับว่า อย่างน้อยๆน่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง ป้ายเบอร์หน้าเนี่ยคือสิ่งที่ทุกคนหวัง และผมเชื่อว่าพอออกมาจริงๆแล้วโมเดลเนี้ยทุกคนผิดหวังกับป้ายเบอร์หน้ามาก ที่จริงป้ายเบอร์หน้าเนี่ยน่าจะเปลี่ยน น่าจะเปลี่ยนใหม่ได้ละ เหมือนกับรถของ World Motocross ซึ่งเขาเปลี่ยนเป็นเป็นรูปเป็นรูปแบบใหม่ ประมาณนี้ครับ ก็ฝากติดตามนะครับการทดสอบ อาร์ เอ็ม แซด ปี สองพันสิบหก นี้นะครับ ในนิตยสาร Riding ฉบับเดือนมกราคมนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ที่ให้การทดสอบแล้วก็ ถ่ายทำครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอย่างเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ